เด่นคุณ โดนป่วนคอนเสิร์ตแรกล่มไม่เป็นท่าได้รับคำชมอย่างต่อเนื่องสำหรับละครเพลงพยัคฆ์ของผู้จัดจริยาแอนโฟเน่ กำกับโดยเกรชัยยุทธชูศักดิ์ไพบูลย์ที่เพลงก็ไพเราะเนื้อเรื่องสนุกเข้มข้นชวนติดตามสำหรับ EP 14 ก็จะมีเพลงเพราะๆมาให้ฟังกันอีกรวมถึงมีคอนเสิร์ตใหญ่โดยเป็นตอนที่พยัคฆ์เด่นคุณงามเนตรได้ขึ้นเวทีร้องเพลงครั้งแรกแต่การร้องเพลงครั้งนี้มีเทคนิคพิเศษในการร้องให้ไพเราะเมื่อคอนเสิร์ตเริ่มขึ้นมีธเนศ สิงโต สกลรัตน์ร้องเพลงเปิดเวทีให้ก่อน ต่อด้วยพยัคฆ์ที่ขึ้นมาร้องเพลงอยากพักให้โดนโดนทำเอาคนดูสนุกสนานถูกใจกับเสียงเพลงอย่างมาก ขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีพยัคฆ์เกิดปวดท้องกระทันหันจนฝืนร้องเพลงต่อไปไม่ไหวและทรุดลงจนต้องวิ่งเข้าหลังเวทีทำให้แทนรักยี่หวาปรียาการต้องรีบขึ้นไปแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ฉากนี้ถ่ายทำกันที่ร้านสยามภูไทยเป็นฉากใหญ่การถ่ายทำจึงค่อนข้างยุ่งยากต้องถ่ายจากบนเวทีและด้านล่างสลับกันไปมาทำให้เด่นคุณต้องร้องเพลงอยู่หลายครั้งเลยทีเดียว กว่าจะได้ภาพมุมกล้องต่างๆครบและที่ขาดไม่ได้ก็คือ ฉากที่เด่นคุณต้องทำสีหน้าทรมานเพราะปวดท้องแถมยังถูกคนดูเขวี้ยงของใส่เพราะนักร้องวิ่งหายไปหลังเวที งานคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายเพลงยอดชื่นมิวสิกประสบความสำเร็จอย่างมาก เพลงเด่นคุณงามเนตรร้องเพลงใจท้อบ่เคยถอยเพลงซึ่งเพิ่งแต่งขึ้นมาใหม่ได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามในขณะที่เพลงกำลังจะร้องเพลงต่อไปกลับมีคนร้ายลอบแทงเพลงจนอาการสาหัส ย้อนกลับไป6 เดือนก่อนตอนที่เพลงเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีทางด้านสถาปัตย์กลับมาที่ค่ายยอดชื่นเพลงเห็นทุกคนกำลังแย่ไม่ว่าจะเป็นลุงยิ้มบุ๋มบิ๋มสามโทนกับน้าจักรยศกะชัยสรอรวมทั้งบุญโฮมแซกชุมแพกระติบไฮชุติมาและนักร้องอีกคนอย่างธเนศสกลรัตน์พันเทศเพราะไม่มีงานไม่มีเงินและโดนบริษัทเกรียงไกรเรคคอร์ดเรียกค่าลิขสิทธิ์แพงมากจึงตัดสินใจไปขอร้องเกรียงไกรโกสินทร์และนวลพันธ์ตุ๊กชนกวนันท์ แต่ได้รับการปฏิเสธทำให้แทนรักยี่หวาปรียาการรู้สึกเห็นใจมากแม้ว่าเธอจะเป็นลูกของเกรียงไกรแต่ก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพ่ออีกด้านหนึ่งพยัคฆ์เด่นคุณงามเนตรน้องชายฝาแฝดของเพลงซึ่งอยู่กับตาสมภพเกมสารติและยายอนงท็อปดารณีนุชที่อเมริกา เป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงสองพี่น้องไม่เคยเจอกันมาก่อนเพราะเพลงได้รับการเลี้ยงดูจากลุงยิ้มพี่ชายของพ่อตอนแรกลุงยิ้มตัดสินใจจะยุบวงแต่เพลงขอให้สู้ต่ออย่ายอมแพ้ลุงยิ้มและน้าจักรพาเพลงไปหาเจ้าหนี้เจเยาวภาเพื่อขอผ่อนผันการจ่ายหนี้สินซึ่งเจยินยอมทำให้เพลงสบายใจเริ่มแต่งเพลงใจท้อบ่เคยถอยและถ่ายมิวสิกวิดีโอปล่อยเพลงและร้องเพลงออกรายการปรากฏว่าประสบความสำเร็จแทนรักดีใจด้วยแต่ด้านเกรียงไกรนวลพันธ์และกรพัฒน์ไม่พอใจอย่างมากหาทางกลั่นแกล้งค่ายยอดชื่นต่างๆนานาทำไมเด่นคุณถึงเกิดอาการปวดท้องจนคอนเสิร์ตล่มต้องติดตามชมฉากนี้ได้ในละครเพลงพยัคฆ์วันพฤหัสบดีที่วันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3